กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการคมนาคมนะครับ ขออนุญาต ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับรายงานของกองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับตาม ที่ได้สรุป รายงานให้กับสมาชิกได้ทราบแล้วนะครับ ผมจะขอสรุปประเด็น ที่สำคัญเพื่อ กรุณาทราบดังนี้นะครับ ประการแรกต้องขอขอบคุณนะทาง กองทุนนะแล้วก็ทางผู้รับผิดชอบซึ่งกรมการขนส่งทางบกนั้นเป็นหน่วยงานหลักที่มีความสำคัญเกี่ยวกับกองทุนนี้ ทางคณะกรรมาธิการก็ได้ ตั้งข้อสังเกตมา ตั้งแต่ปี 61 62 63 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ทางกองทุนเอง นะทางผู้เกี่ยวข้องเองได้พยายามที่จะ แก้ไขข้อบกพร่องต่างๆนะที่ทางคณะกรรมาธิการได้ตั้งข้อสังเกตไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารลูกหนี้ นะการตั้งค่าหนี้เผื่อจะสูญซึ่งได้มีการแก้ไข ตามคำแนะนำของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็ของกรรมาธิการนะอันนี้ก็ถือว่า ได้แก้ไขได้ค่อนข้างจะดีนะครับ บางเรื่อง ก็ได้ดำเนินการ ตามที่คณะกรรมาธิการได้ ตั้งข้อสังเกตไว้เช่นการให้ความสำคัญ นะกับ พันธกิจที่ 3 ในเรื่องของ งานวิจัยเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากในเรื่องของพันธกิจที่ 1 ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกองทุนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการปรับแก้ไข ในเรื่องของแผนงานต่างๆนะก็สามารถทำได้ ค่อนข้างจะดี แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่อง ที่คณะกรรมาธิการก็จะตั้งข้อสังเกตไว้ ก็ยังไม่สามารถที่จะ แก้ไขหรือว่าต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะครับในวันนี้ผมก็ จะขอนำมากล่าวซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง ที่เคยได้ตั้งข้อสังเกตไว้ นะครับ เรื่องแรกก็อยากจะ ขอเรียนถึงเอกสาร ในหน้า 7 นะครับ ในหน้า 7 นั้นจะเป็นสรุป รายรับรายจ่ายตามที่ทาง ผู้ตรวจสตง.นะครับแล้วก็ทางกองทุนได้รายงานมาแล้ว รายรับในปี 63 นั้น 1,080 ล้านบาทเศษนะครับก็ลดลงไป ตามสถานการณ์ของ โควิดนะครับเข้าใจอย่างนั้น ส่วนรายจ่ายก็ 1,703 ล้านบาทเศษนะก็ลดลง ข้อสังเกตก็คือ ราย ได้นั้นต่ำกว่ารายจ่าย นะครับจะเห็นว่าในปีนี้เรา ตั้งงบไว้ขาดดุล623ล้านบาทเศษ นะครับก็ ผมก็พยายามย้อนไปดู ในปี 62นะก็ตั้งงบไว้ขาดดุล309ล้าน นะครับ ในปี 61ก็ย้อนไปดูอีกก็ ตั้งงบขาดดุล928ล้าน ก็ดูในหลักการเรื่องของ การตั้งงบดุลเนี่ยปกติ นะ ก็น่าที่จะตั้งให้ใกล้เคียงกันระหว่างรายรับกับรายจ่าย อย่างรัฐบาลเองถ้าตั้งงบ รายรับต่ำกว่ารายจ่ายก็ต้องไปกู้เงินมา แต่นี้สำหรับกองทุนนี้ก็เป็น ที่น่าสังเกตอย่างว่า 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งงบขาดดุลมาตลอด ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวิธีการ ตั้งงบที่เหมาะสมหรือไม่ แล้วเงินที่ขาดไปเนี่ย ไปเอาเงินที่ไหนมานะผมเข้าใจว่า กองทุนจะมีเงินสะสมอะไรอยู่สักก้อนหนึ่งเมื่อกี้ผมพยายามฟังนะว่ามีเงิน อะไรที่เอามาใช้ได้ ก็อยากจะ นำเรียนท่านประธานว่าอันนี้ควรจะ ทำความเข้าใจกับ สมาชิกแล้วก็พี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่า วิธีการตั้ง งบประมาณอันนี้เนี่ยเหมาะสมหรือไม่ และมีเหตุผลอย่างไรถึงต้อง ตั้งงบให้ขาดดุลทุกปี แล้วก็นำเงินส่วนไหนมาใช้นะครับเพื่อ ความเข้าใจ ของ กรรมาธิการแล้วก็ของสมาชิกได้ทราบเหตุผล นะครับก็ขอเรียนท่านประธานว่าอันนี้น่าจะ ทำความเข้าใจแล้วก็ถึงวิธีการซึ่งมันจะ แตกต่างจากกองทุนอื่นๆซึ่งเขาจะไม่ตั้งงบดุลในลักษณะนี้นะครับ ประการต่อไป ที่ เป็นเรื่องที่ได้คุย กันมาทุกปีนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะแก้ปัญหา ได้อย่างไรนะมันมีปัญหาในทางปฏิบัติ ในเรื่องใดนะก็คือเรื่อง ของประสิทธิภาพในการบริหารโครงการนะครับ ถ้าดู ในเอกสาร หน้า 18 นะเล่มสีชมพูเนี่ยก็จะเห็นว่า ในปีนี้เนี่ยโครงการทั้งหมด 205 โครงการฮะเป็นเงิน 1,591 ล้านเนี่ย เบิกจ่ายได้เพียง 179 โครงการ 966 ล้านคิดเป็นร้อยละ 60.75% นะซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ทุกปี ถ้าเราไปย้อนดูโครงการเมื่อกี้ที่ท่านชี้แจงว่า งบประมาณตั้งแต่ปี 58 ถึง 65 นะที่มันมีงบผูกพันงบที่ ยังดำเนินการไม่ได้ถ้ารวมแล้ว ทั้งสิ้น 293 โครงการเป็นเงิน 3,739 ล้านเนี่ย ท่านเบิกจ่ายได้เพียง 264 โครงการ นะคิดเป็น 69% นะเหลือเงิน ที่บริหารไม่ได้อีก 1,145 ล้าน อีกประมาณ 30% ก็คือ อันนี้ผมก็ให้ข้อสังเกตเรื่องนี้มา 3 ปีแล้ว ก็ยังเป็นแบบนี้ตลอดนะผมคิดว่าปีหน้าก็คงเป็นแบบนี้ ก็ไม่เข้าใจว่า มันมีความยากลำบาก หรือ มันมีปัญหาในเรื่องบุคลากร หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเวลาท่านตั้ง โครงการเนี่ยท่านไม่ ได้ดูในรายละเอียดว่าตั้งแล้วเนี่ยมันจะ บริหารโครงการอย่างไรบางโครงการมันตั้งแล้วมันทำไม่ได้หรือมันบริหารไม่ได้ ท่านก็ควรจะ นำไป ใช้ในเรื่องอื่นผมเข้าใจว่ามีอนุกรรมการอยู่หลายอนุ นะอนุกลั่นกรองโครงการผมคิดว่า น่าจะกลั่นกรองโครงการว่า โครงการไหนที่ตั้งมาแล้วที่มันทำซ้ำกันแล้วมันก็ทำไม่ได้ติดต่อกันมาหลายปีเนี่ย ท่านน่าจะแก้ปัญหาก็ ทางผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ได้ พูดถึงเรื่องนี้มาทุกปีผมก็ ตั้งข้อสังเกตมาทุกปีนะด้วยความเคารพครับก็ ขอตั้งเป็นข้อสังเกตผ่านท่านประธานไปยัง ผู้ที่รับผิดชอบว่าทำอย่างไรเราถึงจะ เพิ่มประสิทธิภาพของโครงการ นะให้มันสามารถบริหารโครงการเหมือนกับหน่วยราชการเนี่ย เวลาเราพิจารณางบประมาณหน่วยไหนที่ ตั้งงบประมาณแล้วบริหารไม่ได้เนี่ยก็จะต้องมีการ ตั้งข้อสังเกตหรือไปตัดงบในปีต่อไป นะเนื่องจากว่าท่านไม่สามารถนำเงินไปใช้ได้ นะตามแผนงานนะครับอันนี้ก็ ขอฝากท่านนะว่า จะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ หนี้ค่าหมายเลขทะเบียนนะครับ ก็ได้ชมท่านไปแล้วว่าท่านบริหาร หนี้ได้ดีขึ้น นะครับอย่างในปี 2563 เนี่ย มีลูกหนี้อยู่ 1,544 ล้านบาทนะ ดีขึ้นจากปี 62 เนี่ย มีลูกหนี้อยู่ถึง 2,166 ล้านบาทนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็มีข้อสังเกตนะครับ ถ้าท่านดูในเอกสารหน้า 10 เล่มสีชมพูเนี่ย จะมีข้อสังเกตก็คือ หนี้จำนวนนี้เนี่ยเป็นหนี้ส่วนกลาง เพียง294ล้านบาท นะแค่ 19% แต่เป็นหนี้ส่วนภูมิภาคนะถึง 1,250 ล้านบาท 80% นะ 80% เป็นหนี้จาก ส่วนภูมิภาคต่างจังหวัดทั้งสิ้นแสดงว่า ส่วนกลางในบริหารหนี้ได้ดีนะมีประสิทธิภาพนะแต่ท่านต้องไปดู ในต่างจังหวัดว่ามันทำไม มันถึงบริหารหนี้ไม่ได้ ผม จะ ให้ท่านดูว่า หนี้5จังหวัดแรก นะที่มีปัญหานะตั้งแต่ปี 61 62 63 ก็เหมือนกันทุกปีนะครับ นครราชสีมามาอันดับหนึ่งนะตั้งแต่ 61 62 63 รองมาคือชลบุรีสงขลาขอนแก่นภูเก็ต ท่านก็รู้ข้อมูลอยู่ว่า จังหวัดไหนเนี่ยที่ เจ้าหน้าที่อาจจะ ไม่มีประสบการณ์พอหรือบริหารนี่ไม่พอแล้วท่าน น่าจะต้องมี มาตรการน่าจะมีผู้ตรวจการลงไปน่าจะเรียกมาคุยว่า ทำไมจังหวัดนี้ มันถึง บริหารหนี้ไม่ได้ นะมันซ้ำซากอยู่ตั้งแต่ปี 61 62 63 เดี๋ยวผมว่าปี 64 ก็คงไม่พ้นแบบนี้อีก นะก็อยากจะฝาก ผู้รับผิดชอบว่าท่านต้องมีมาตรการนะท่านต้องสนใจว่าจังหวัดไหนที่มันมีปัญหาบุคลากรมีปัญหา หรือว่าเขาไม่เข้าใจ มันเป็นเพราะอะไร แล้วจังหวัดที่เขาทำได้ดีทำไมส่วนกลางทำได้ดีค่อนข้างบริหารหนี้นะมีหนี้อยู่แค่ 10% แต่ต่างจังหวัดนี่ถึง 80% แสดงว่า บางจังหวัดอาจจะ ละเลยหรือไม่ หรืออาจจะมีนัยยะอะไรนะผมไม่อยากจะพูดว่า <coughs> มีนัยยะอะไรนะก็ต้อง ลงไปดูนะครับอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ พันธกิจที่2นะพันธกิจที่2ในเรื่องของการช่วยเหลือ ผู้พิการอันนี้ก็ น่าเห็นใจนะก็เป็นมา3ปีแล้วตั้ง61 62 63ก็ยังจ่ายเงิน ช่วยเหลือผู้พิการไม่ได้นะก็เท่าที่ทราบปัญหาก็คือ ระยะหลังเนื่องจากว่ามันมีมาตรฐาน ในการที่จะ ทำอุปกรณ์ ช่วยเหลือผู้พิการเนี่ยเดิมไม่มีการรับรองมาตรฐานตอนหลังนี้จะต้องให้ทาง ผู้เชี่ยวชาญนะทางโรงพยาบาลเนี่ยรับรอง ท่านก็ไม่สามารถที่จะ ทำมาตรฐานตาม ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาจะรับรองได้ก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการช่วยเหลือผู้พิการมา3ปีแล้ว นะครับแต่ผมเข้าใจว่าปัญหานี้ ปี ต่อไปน่าจะแก้ได้ นะอย่างไรก็ตามท่านลองตั้งข้อต้องหาวิธีการดู ว่าการช่วยเหลือผู้พิการนั้นมันจะมีวิธีการอื่น ไหน อื่นใดอีกบ้างเพราะว่าเข้าใจว่าสปสช.เนี่ยเขา ก็มีงบในส่วนนี้อยู่แล้วนะ ท่านอาจจะประสานกับสปสช.อาจจะ ร่วมมือกันนะ เอานำเงินส่วนนี้ไปแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อให้มาตรฐาน ของอุปกรณ์คนพิการนั้น ได้สูงขึ้นตามมาตรฐาน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อาจจะทำให้ ผู้พิการได้รับประโยชน์แล้วก็ การใช้จ่ายเงินนั้น จะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมก็ไม่ก้าวล่วงไปถึงรายละเอียดนะแต่ก็ฝากเป็นข้อคิดว่า ท่านจะมีข้อพิจารณาอย่างไร นะเพื่อให้การช่วยเหลือคนพิการนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ประการ ต่อไป ในเรื่องของ โครงการที่ล่าช้านะครับ โครงการที่ล่าช้าเนี่ยมันมีหลายโครงการเมื่อกี้ทางผู้ตรวจเงินแผ่นดินนะก็ได้ชี้แจงว่าสุ่มตรวจมา15 โครงการ จาก200กว่าโครงการความจริงแล้วผมอยากจะให้ สุ่มตรวจให้มากกว่านี้แต่ว่าก็เห็นใจนะ ท่านก็คงมี ภารกิจค่อนข้างจะมากนะเพราะท่านต้องตรวจ หลายหน่วยงานนะครับ <coughs> ก็ บางโครงการมันมีความสำคัญอย่างเช่น โครงการยกระดับกระบวนการออกและต่อใบอนุญาตเพื่อได้ยกระดับนะคุณภาพของผู้ขับรถอย่างเงี้ย นะก็ยังมีปัญหาอยู่ นะ ซึ่งโครงการยกระดับการออกใบอนุญาตนั้น จะต้อง ดำเนินการตามมาตรฐานนะแล้วก็ ทางกพฐ.ก็ได้แจ้ง ผล การดำเนินการว่า ในการได้รับการจัดสรรหากเป็นโครงการในแผนงานการจัดหาครุภัณฑ์และคอมพิวเตอร์นั้น ได้กำหนดว่าผู้ขอรับจะต้องส่งแผนงาน นะครับแล้วก็ ให้ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย นำเสนอผู้บริหาร ก่อนขอรับนะก็ปรากฏว่าการดำเนินการนั้น ไม่สามารถ คือมีความล่าช้านะผลการดำเนินการ เป็นมาถึง3ครั้งแล้ว นะครับตามเอกสาร ก็ยังไม่สามารถดำเนินการแล้วเสร็จได้ นะจนถึงวันออกรายงานฉบับนี้ผู้รับจ้างยังไม่สามารถเชื่อมต่อระบบได้ อันนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของทางเทคนิคเนี่ยเวลาท่านทำโครงการแล้ว ท่านต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ด้วยนะหรือมันมีความยุ่งยากในการดำเนินการอย่างไรท่านอาจจะต้อง วิเคราะห์โครงการให้ดีตอนที่จะ อนุมัติโครงการนะว่าเมื่อออกโครงการไปแล้วจะต้องดำเนินการได้ มิฉะนั้นมันก็ยังมีปัญหาติดค้างกันมาอยู่ขณะนี้ หรือโครงการเพิ่มศักยภาพในการตรวจสอบปราบปรามรถที่ทำผิด กฎหมายซึ่งความจริง มันไม่น่าจะยากนะเพราะว่าเป็นการจัดหาเช่ารถควบคุม นะ ซึ่ง จะต้องมีการเช่ารถตรวจการจำนวน19คัน ประกอบด้วยรถยนต์บรรทุก double cab 4ประตูนี่15คันรถโดยสาร12คัน รถโดยสาร12ที่นั่ง4คัน นะปรากฏว่ามีความล่าช้า นะไม่สามารถดำเนินการได้ต้องขออนุเคราะห์รถยนต์ นะจากกรมการขนส่งบกจำนวน6คันมาใช้ ก็ยังไม่เข้าใจว่า ในทางปฏิบัติมันมีปัญหาอะไรแล้วต้องไปขอยืมจากรถจากกรมการขนส่งทางบกมาใช้ แล้วจะกระทบ งานของกรมการขนส่งทางบกหรือไม่ นะก็ฝากเป็นข้อพิจารณาว่า มันมีปัญหาอะไรผมคิดว่า ท่านมีอนุกรรมการ หลายชุดอยู่แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์และแก้ปัญหานะครับ หรือ อย่างโครงการในเรื่องของ การสนับสนุนด้านความปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีนะครับอันนี้ก็ เป็นวงเงินถึง67 ล้านนะเพื่อบำรุง รักษาระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะฮะ ก็ไม่สามารถ ดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้ นะมีความล่าช้านะข้อมูลไม่ครบถ้วน นะครับก็ ลองหาทางแก้ปัญหาดู โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่สำคัญอย่างเช่นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การตรวจรถควันดำนะอันนี้เราก็เห็นว่าปัญหาเรื่อง รถควันดำเนี่ยเป็นปัญหาที่ทำลายสุขภาพนะครับ ก็ จะ ต้องมีการจัดหา เครื่องมือเนี่ย88 ชุดนะในการดำเนินการ พร้อมทั้ง ป้าย ข้อความจุดตรวจอีก176 ชุด นะมีความล่าช้านะไม่สามารถดำเนินการได้ นะจนถึงขณะนี้นะก็ปรากฏว่า มีการ เสนอราคาแล้วก็ ไม่มีการส่งตัวอย่างสินค้าตามข้อกำหนดจึงต้องยกเลิกนะและมีการประกวดราคาเป็นครั้งที่สอง ก็เป็นเรื่องทางเทคนิคทั้งนั้นผมคิดว่า เรื่องเหล่านี้เนี่ย ไม่น่าจะเกินขีดความสามารถนะของ กองทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการขนส่งทางบกซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญนะมี บุคลากรที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำหรือเข้าไปช่วยแก้ปัญหาได้ ก็ขอฝากว่าเงินจำนวนนี้ถ้าเราสามารถนำไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพบริหารโครงการให้เป็นไปตามแผนตามระยะเวลา นะก็จะช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้กับสังคมได้มากในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งขณะนี้ทุกหน่วยงานทุกฝ่ายก็ให้ความสนใจแล้วก็มีการช่วยกันรณรงค์อยู่มากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเงินที่ท่านได้มาโดยที่ไม่ต้องพึ่งพางบประมาณของแผ่นดิน ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้านำเงินไปบริหาร ให้เกิดประสิทธิภาพช่วยแก้ปัญหาในเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเราตั้งเป้าไว้ว่าอุบัติเหตุนะการเสียชีวิตจากการ บนท้องถนนน่าจะลดลงก็จะได้ เป็นไปตามเป้าหมาย นะครับทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งอยากจะขอ เรียนท่านประธานฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการแก้ปัญหานะแล้วก็หวังว่า ในปีต่อไปนะปัญหาต่างๆเหล่านี้คงจะได้รับการแก้ไขนะครับขอบคุณครับ